สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องพลายวันชัยนะคะ ก็แม่ควานก็พามาดูพี่พลายวันชัยเหมือนเดิมนะคะ ก็อาการตกมันก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็แม่ควานไม่ได้ลงคลิปมาสองวันแล้วนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่มาลงคลิปช้าเพราะว่า แม่ควานไปทำงานนะคะ ออกบ้านเช้ากลับค่ำทุกวันเลยนะคะ สองสามวันแล้ว ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปพี่วันชัยให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูนะคะ ก็สำหรับตั้งแต่พี่วันชัยตกมันมาเนาะก็จนถึงวันนี้ก็ครบสองเดือนแล้วนะคะ ตกมันได้สองเดือนแล้ว แต่อาการโดยรวมก็ปกตินะคะ นิ่งอยู่ แต่ว่าน้ำมันตรงบิกาจูเขาไหลออกแรงมากเลยนะคะ น้ำมันไหลออกแรงมากตรงบิกาจูนะคะ เปียกหมดเลย แต่อาการโดยรวมเขาก็นิ่ง นิ่งดีนะคะ ไม่มีอาการหงุดหงิดอะไรวันนี้แม่ควานไม่มีอะไรมากนะคะ พาแม่ เอฟ ซี มาชม มาดูอาการพี่พลายวันชัยตกมันครบสองเดือนแล้วนะคะ ได้สองเดือนแล้ว กับการที่เขาต้องอยู่ตากแดดแบบนี้นะคะ อยู่มาก็สองเดือนแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นหญ้านะคะ แม่ควานกับพ่อควานไปเกี่ยวมาเมื่อเช้าก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ หญ้าตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะคะ แม่ เอฟ ซี เพราะว่าฝนตกช่วงอาทิตย์ก่อนนะคะ ติดกัน สี่ห้า วันเนาะ หญ้าก็เริ่มขึ้น พอได้กินอยู่นะคะ หญ้าเริ่มจะมีได้กินแล้ว เขาก็ปกติดีนะคะ แต่ว่าจะมีน้ำมันไหลออกตรงที่กระจูแรงมาก นี่ก็ครบสองเดือนแล้วค่ะ พี่พายวันชัยเป็นช้างนิสัยดีนะคะ ไม่ดื้อ ถ้าไม่ตกมันนี่นิ่งมากเลย พ่อควานอยู่ด้วยนี่นิ่งมากเลยนะคะ ไม่ แบบไม่เป็นอะไรเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือเขาตกมันนะคะ ก็ช้างตกมันเนาะ ก็จะมีกิริยาท่าทางแบบดุร้ายนะคะ หงุดหงิด แต่ว่าที่แม่ควานทำความสะอาดทุกวันได้ก็เพราะเราต้องดูนะคะ ต้องดู ต้องระวังให้มากที่สุดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็แม่ควานก็จะไลฟ์สดในเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ ช้างทั้งหมดสี่เชือกนะคะ ก็ฝากแม่ เอฟ ซี นะคะ เข้ามาอุดหนุน มาเป็นกำลังใจให้วันชัยและเพื่อนๆด้วยนะคะ เราจะไลฟ์สดในเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ ขายอาหารออนไลน์ ผลไม้ออนไลน์ เพื่อจะนำคะแนนส่วนนั้นนะคะ ไปรองรับต้นสับปะรดนะคะ สับปะรดของเราก็ใกล้จะหมดแล้ว ก็แม่ควานก็จะไลฟ์สดเย็นนี้นะคะ เพื่อเป็นค่าสับปะรดในอาทิตย์นี้นะคะ ช้างทั้งหมดสี่เชือก ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาอุดหนุน มาให้กำลังใจวันชัยและเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องอาชีพขายผลไม้นะคะ วันชัยนะคะ เคยไปขาย ขายมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ จนมีแบบบางท่านเขาไม่ชอบ เขาจะเรียกว่าช้างเร่ร่อนนะคะ แต่ว่าเราก็หยุดอาชีพนั้นไปนานแล้วนะคะ แต่ว่าหลังจากโควิดมาก็ มันก็เลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่าช้างของเราก็กินเยอะ ส่วนควานก็ต้องซื้อกับข้าวมีภาระที่ต้องรับผิดชอบนะคะ เราก็รอนะคะ รอว่าวิกฤตนี้จะหายไปนะคะ เหมือนจะขอหญ้าจากแม่ควานนะคะ วันชัยนี่เป็นช้างที่ไปเดินขายกล้วยขายอ้อยนะคะ ตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ ไปเดินมาตลอดนะคะ แต่ก่อนเขาก็ไม่ได้หวงห้ามเนาะ เราก็ทำมาหากินของเรานะคะ แต่ว่ามาช่วงนี้ก็คือทางการเขาเคร่งครัดนะคะ ทางภาครัฐเนาะ เขาเคร่งครัดไม่ให้เราเดิน เราก็ต้องเอาช้างมาอยู่ที่ปางนะคะ พอมาอยู่ที่ปาง ก็เรามาอยู่ที่ปางได้ ตั้งแต่วันชัยโตนะคะ ที่เขาห้ามไม่ให้ไปเดินก็พามาเข้าอยู่ในปางเพื่อมารับจ้างเขารับนักท่องเที่ยว แต่ว่า พอมาเจอปีที่แล้วแล้วก็มาปีนี้แหละมาเจอโควิด แล้วก็ช้างแล้วก็ควานช้างก็ตกที่นั่งลำบากเลยนะคะ แต่ว่าเราก็เลือกไม่ได้นะคะ ช้างก็เป็นสัตว์ที่กินเยอะ ส่วนควานก็ต้องมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ค่าใช้จ่ายในครอบครัว เราก็เลยต้องอยู่นะคะ อยู่รอ รอปางที่เขาจะเปิด รออย่างมีความหวังเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้แม่ควานว่าความหวังของเราก็มีไม่เยอะนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดตอนไหน แต่ว่าแม่ควานว่าก็ยังดี ช้างก็พอมีหญ้ากิน ก็มีแม่ เอฟ ซี นะคะ คอยช่วยเหลือคอยดูแลนะคะ ส่งค่าอาหารมาให้ ค่าคะแนนมาซื้อผลไม้ซื้อต้นสับปะรดนะคะ อะไรคะคุณน้า ไม่ได้ถ่ายคลิปสองวันแล้วค่ะ
อืม อ้าย มื้อใดได้เอาบักนัดขึ้นเรือน
ใช่
ไปบ้านใดไปบ่
ป้าเน้นมันสั่ง
บ่ ว่าสิหากล้องมันมานำ
เพิ่นบ้านไหนสั่งเอาเมืองอาทิตย์หน้า คุณน้าก็มาถามนะคะ วันชัยก็โยกเหมือนเดิม
ถ่ายบ่มื้ออื่นมื้อแลง
ตอน ถ่ายอยู่บ้านแหละ มีผลไม้เลย บางนัดกับบ่ได้ไปเก็บ
ไปหาทางใดไป
บ่ทันได้หาอีหยังจักอย่าง รอพลอยนิ่มเฮ็ดงานแล้วง่ายพุ่นละบุ
ไปหลังคาบ่
แม่น
อืม ถ่ายไป
คุณน้าข้างบ้านแกมาถามว่าจะ เราจะไปเอาสับปะรดวันไหนนะคะ ก็รอดูไลฟ์สดตอนเย็นก่อนนะคะ ได้คะแนนก่อนเราถึงจะรู้วันนะคะ เพื่อไปเอาสับปะรด ก็อย่างที่แม่ควานพูดนะคะ ตอนนี้พวกเราชาวช้างก็ตกที่นั่งลำบากหมดเลยนะคะ แต่ถ้าคือไม่มีวิธีการไลฟ์สดพวกเราก็ ก็ลำบากอยู่นะคะ ลำบากมาก แต่ว่าตอนนี้ก็แม่ควานก็ได้ไลฟ์สดไปอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็พอมีกำลังใจจากแม่ เอฟ ซี นะคะ ช่วยเหลือค่าอาหาร ค่าผลไม้ แม่ควานก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารัก เมตตาวันชัยและก็พ่อควานแม่ควานแล้วก็ช้างที่อยู่ด้วยกันนะคะ อาการตกมันเขาสองเดือนก็ ยังปกตินะคะ จะแสดงใส่แม่ควานแล้วนะคะแม่ เอฟ ซี เขาเห็นหญ้านะคะ คือโยนให้กินแล้วสองมัด แต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยให้เขาจะไม่กินสับปะรดเลย ถ้าเขาไม่ตกมันวันชัยจะร้องเสียงดังมากเลยนะคะ ร้องสวัสดีนี่เสียงดังมากเลย ใช่ สวัสดีแม่ เอฟ ซี หน่อยแล้ว ไม่เห็นสองวันแล้ว สวัสดีครับแม่ เอฟ ซี หน่อย ครับเร็ว ครับ เสียง เสียง ไม่ร้องนะคะ ก็แม่ควานก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็ อัปเดต พูดคุยเล่นนะคะ กับแม่ เอฟ ซี เนาะ เผื่อจะคิดถึงวันชัยของเรานะคะ หนุ่มหล่อ ลูกชายของคุณตาเกตนะคะ ก็ เราจะเจอวิกฤตยังไงเราก็สู้นะคะ เพื่อให้เขาได้กินอิ่มนะคะ แม่ควานไม่ท้อนะคะ ท้อได้แต่ว่าไม่เคยถอยนะคะ เราต้อง ดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะ ก็ สำหรับเย็นนี้นะคะ น่านแสดงใส่แม่ควานแล้ว สำหรับเย็นนี้นะคะ ก็ เราจะทำการไลฟ์สดในเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ แม่ควานก็ฝากแม่ เอฟ ซี เข้ามาอุดหนุน มาให้กำลังใจวันชัยและเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อจะได้นำคะแนนส่วนนั้นไป ซื้อต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็เป็นค่าน้ำมันรถนะคะ ไปเอาต้นสับปะรด ก็ฝากแม่ เอฟ ซี เข้ามาอุดหนุนมาให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ แม่ควานก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้วันชัย ช้างตกงาน ช้างตกมันที่พัทยาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ